นิทานอีสปเรื่องนกกระสากับหมาจิ้งจอก วันหนึ่งหมาจิ้งจอกนึกอยากจะแกล้งนกกระสา มันจึงเชิญนกกระสามากินอาหารค่ำที่บ้าน อาหารที่มันเตรียมไว้รับแขกก็คือซุปที่ใส่ไว้ในจานก้นตื้อน แต่ปากของนกกระสายาวกว่าปากของหมาจิ้งจอกมันจึงไม่สามารถกินได้ จึงต้องกลับบ้านไปด้วยความหิว หลายวันต่อมานกกระสาจึงเชิญหมาจิ้งจอกมาที่บ้านบ้าง มันเตรียมอาหารใส่คนโทไว้ หมาจิ้งจอกพยายามยื่นปากลงไปกินอาหารในคนโทแต่ก็ไม่ถึง นกกระสาจึงพูดขึ้นว่าเจ้าจะมาว่าข้าไม่ได้นะ เพราะข้าทำแบบเดียวกับที่เจ้าเคยทำกับข้าเท่านั้นเอง หมาจิ้งจอกจึงต้องกลับบ้านไปโดยที่ไม่ได้กินอะไรแอ
แม้แต่น้อย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ปฏิบัติต่อผู้อื่นเช่นใดย่อมได้รับผลตอบแทนเช่นกัน พุทธภาษิต ยานิกโรติปุริโสตานิอัตตนิปัสสติ กลยานการีกลยานังปาปการีจอปาปกัง ยาทิสังวอเปเต้พีชังตาทิสังรุหเตพลัง บุคคลทำกรรมใดย่อมมองเห็นกรรมนั้นในตน ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่วบุคคลหว่านพืชเช่นใดผลย่อมงอกขึ้นเช่นนั้น ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับสิงโตในกรง สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งออกหาอาหารในป่ามันบังเอิญไปเจอสิงโตตัวหนึ่งถูกนายพรานจับขังไว้ในกรง สุนัขจิ้งจอกพูดจาเยาะเย้ยสิงโตอย่างไม่เกรงกลัวว่าสมน้ำหน้าเจ้าจริงๆ เป็นถึงเจ้าแห่งสัตว์ป่าผู้ยิ่งใหญ่ แต่กลับต้องมาพลาดท่าให้มนุษย์เสียนี่ สิงโตตอบไปว่า ไม่ใช่ว่าข้าไม่แข็งแรงแต่ข้าโชคร้ายต่างหากที่มนุษย์จับได้ เจ้าเองก็ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะวันหนึ่งอา อาจเป็นตัวเจ้าเองที่ต้องถูกขังอยู่ในนี่แบบข้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนดีย่อมไม่ซ้ำเติมผู้ที่กำลังเดือดร้อน พุทธภาษิต ตเมวะวาจังภาเสยยอยายอัตตานังนอตาปเย ปเรจอนอวิหเสยยอสาเววาจาสุภาสิตา บุคคลพึงกล่าววาจาที่ไม่เป็นเหตุยังตนให้เดือดร้อน และไม่เป็นเหตุเบียดเบียนผู้อื่น วาจานั้นแลเป็นสุภาษิต ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องงูพิษกับอินทรีงูพิษตัวหนึ่งสร้างความประหลาดใจให้นกอินทรีด้วยการรัดพันรอบคออินทรี จนเจ้าอินทรีไม่อาจดิ้นรนเอื้อมถึงงูได้ไม่ว่าจะด้วยจะงอยปากหรือกรงเล็บของมัน มันร่อนทะล่าขึ้นไปบนท้องฟ้าพยายามสลัดให้หลุดจากศัตรูแต่เจ้างูก็รัดแน่นมากจนนกอินทรีค่อยๆร่วงลงมาบนพื้นดินและอ้าปากพะงาบพะงาบหอบหายใจ ชายบ้านนอกคนหนึ่งผ่านมาเห็นการต่อสู้อันไม่เท่าเทียมนี้เข้าพอดี ด้วยความสงสารนกอินทรีที่สง่างามเขาจึงเร่งเข้าไปคลายโขนดของงูและปล่อยยนกอินทรีให้เป็นอิสระ เจ้างูพิษโกรธแค้นชายหนุ่มยิ่งนักทว่ามันไม่มีโอกาสฉกชายบ้านนอกผู้ระแวดระวังได้เลย มันจึงฉกเข้าที่เขาสัตว์ซึ่งใช้บรรจุน้ำดื่ม ซึ่งแขวนไว้ตรงเข็มขัดของชายหนุ่มแล้วปล่อยพิษจากคมเขี้ยวของมันลงไป ชายบ้านนอกตรงกลับไปบ้านเมื่อรู้สึกกระหายน้ำเขาจึงใจเขาสัตว์เติมน้ำจากน้ำพุและกำลังจะยกขึ้นดื่มฉับพลันนั้นเอง ปีกอันกว้างใหญ่แข็งแรงก็โฉบลงมาคว้าเขาสัตว์มีพิษจากมือของชายผู้ช่วยชีวิตมันไว้เจ้านกอินทรีบินเอาเข ขานั้นไปซ่อนไว้ที่ซึ่งจะไม่มีวันหาพบได้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความเมตตาจะได้รับผลตอบแทนที่ดีอย่างแน่นอน พุทธภาษิตอัตตานังทมยนติสุภตาผู้ประพฤติดีย่อมฝึกตนอ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่าถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ช่วยกันกดติดตามกดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลยส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องวัวกระทิงกับหนู ขณะที่วัวกระทิงตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอย่างอร็ดอร่อยอยู่นั้น ก็มีหนูตัวหนึ่งมากัดเข้าที่ขาของมันแล้วรีบวิ่งไปอยู่ในรู วัวกระทิงเจ็บขามาก มันตะกุยพื้นดินที่อยู่เหนือรูหนูและส่ายหัวไปมาอย่างโมโหที่ไม่สามารถทำอะไรหนูได้ เจ้าหนูจึงเยาะเย้ยวัวกระทิงว่า ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็สามารถทำให้เจ้าก้มหัวให้ข้าได้ ในขณะที่หนูอย่างข้ากำชัยชนะเหนือเจ้า แต่เจ้ากลับไม่สามารถทำอะไรข้าได้เลย ช่างน่าสมเพชเสียจริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ามัวไปใส่ใจกับเรื่องเล็กน้อยบางเรื่อง จนทำให้เราหมดสง่าราศีไป พุทธภาษิต ตเมวะวาจังภาเสโยยายอัตตานังนอตาปเย ปเรจอนอวิหเสโยสาเววาจาสุภาสิตา บุคคลพึงกล่าววาจาที่ไม่เป็นเหตุยังตนให้เดือดร้อน และไม่เป็นเหตุเบียดเบียนผู้อื่น วาจานั้นแลเป็นสุภาษิต ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องชาวนากับกิ่งไม้ ขณะที่ชาวนาคนหนึ่งกำลังเดินไปทำงานที่ท้องนา อยู่ๆเขาก็เดินไปชนเข้ากับกิ่งไม้อย่างจังจนหัวบวมแดง เขาร้องด้วยความเจ็บปวดพร้อมทั้งโทษว่า กิ่งไม้นี้มันช่างเกะกะเสียจริงๆเลย วันต่อมาเขาก็เดินผ่านทางเดิมอีกครั้งและชนกับกิ่งไม้กิ่งเดิมอีก ชาวนาจึงพานใส่กิ่งไม้ว่า เจ้าก็รู้ว่าเราจะเดินผ่านมาทางนี้ ทำไมเจ้าถึงไม่หลบเรา กิ่งไม้ตอบว่า เราก็อยู่ของเราเช่นนี้ทุกวันเจ้านั้นแหละไม่รู้จักระวัง ชาวนาโมหมากจึงตัดกิ่งไม้นั้นทันที ทีนี้เราก็ไม่ต้องเจ็บตัวอีกต่อไป เขาพูดก่อนจะเดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลมักชอบหาเรื่องโทษคนอื่นเสมอ พุทธภาษิตภาสังคตจารีหิทีคมัทานโสเจติ ผู้เที่ยวสมาคมกับคนพาลย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนาน ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ